สื่อมวลชนทุกท่านนะคะ กลุ่มลูกค้า Distributor Modern Trade นะคะ KOL Influencer แล้วก็แขกที่มาร่วมงานทุกท่านค่ะ วันนี้นะคะได้รับเกียรติอย่างมากนะคะในการพูดถึงแผนกลยุทธ์การตลาดสำหรับ One One Corporation Thailand ค่ะ ในลำดับแรกนะคะ ในส่วนของ Brand Positioning นะคะ อย่างที่คุณคิมได้กล่าวไปแล้วเมื่อสักครู่นะคะ One One เราต้องตั้งใจที่จะผลิตขนมและเครื่องดื่มคู่กายนะคะ สำหรับผู้บริโภคชาวไทยนะคะ และทั่วโลกเลยนะคะ ที่สามารถอร่อยได้ทุกที่ทุกเวลาค่ะ ในส่วนของตัวสโลแกนนะคะ อร่อยเพลินทุกที่ทุกเวลาดีๆกับ One One ค่ะ เรามีความตั้งใจที่จะให้ผลิตภัณฑ์ของ One One รวมถึง Roll-Mi ด้วยนะคะ สามารถพกได้สะดวกทานได้ทุกที่ทุกเวลาค่ะ พกติดตัวติดบ้านติดออฟฟิศติดรถ อยู่ที่ไหนก็ทานได้ อร่อย ไม่รู้สึกผิด สุขภาพดีไม่อ้วนค่ะ Enjoy One One everywhere and every time ค่ะ ค่ะ แล้วก็ในส่วนของแผนกลยุทธ์การตลาดนะคะ เรามีความตั้งใจที่จะเติบโตไปกับกลุ่ม Distributor และ Modern Trade รวมถึงช่องทางการจัดจำหน่ายในอนาคตเพิ่มเติมนะคะ ดังนั้นในแผนกลยุทธ์การตลาดหลักๆของเราที่พร้อมจะเติบโตไปกับทุกท่านค่ะ ในลำดับแรกจะเป็นในส่วนของ Digital Marketing ค่ะ หรือว่าออนไลน์นะคะ เรามีสื่อโซเชียลมีเดียค่ะ Facebook IG และ TikTok ของ One One Thailand ค่ะ ทุกท่านสามารถติดตาม Follow ได้นะคะ แล้วก็เรามีความตั้งใจที่จะดำเนินงานในส่วนของ KOL และ Influencer นะคะ ในอนาคตอยากจะร่วมมือกับกลุ่ม KOL และ Influencer ในการที่จะช่วย create brand awareness ให้กับตัว One One และผลิตภัณฑ์ของเราค่ะ นอกจากนั้นนะคะ เรายังมีแผนการดำเนินงานในกิจกรรมต่างๆค่ะ ใน Activity ต่างๆนะคะ อย่างเช่น Roadshow ที่เรามีความตั้งใจจะเติบโตไปกับกลุ่ม Distributor นะคะ รวมถึงปีหน้าค่ะ เราจะมีการร่วมงาน ThaiFex ค่ะ เป็น Main Exhibitor ค่ะ ก็เรียนเชิญทุกท่านล่วงหน้านะคะ และในลำดับต่อไปก็จะเป็นของตัว POSM ค่ะ อันนี้เป็นสื่อ Display ต่างๆ ที่จะสนับสนุนกลุ่ม Distributor รวมถึง Modern Trade ในเรื่องของ Display แล้วก็สื่อสนับสนุนการขายและช่องทางต่างๆค่ะ ก็วันนี้นะคะขอบพระคุณทุกท่านอีกครั้งนะคะสำหรับการมาร่วมงานในวันนี้ค่ะ หวังว่าทุกท่านจะสนุกนะคะ ขอบพระคุณค่ะ
ขอขอบพระคุณนะครับขอเสียงปรบมือดังๆครับให้กับท่านผู้บริหารของเราครับคุณนฤวรรณ ภูควนัทนะครับที่ให้เกียรติขึ้นมาพูดถึงโรดแมพภาพรวมครับ